ติดตามจากคุณ Darin02Uggkara รายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ คุณดารินเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะขณะนี้นะคะพายุวีเซนเต้นั้นกำลังเคลื่อนตัวอยู่ทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะคะแต่ว่าก็เริ่มส่งผลกระทบให้ประเทศไทยนั้นมีฝนตกหนักมากขึ้นในพื้นที่ของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วค่ะ ภาพถ่ายเรดาร์ตรวจอากาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงให้เห็นว่าขณะนี้เริ่มมีฝนตกหนักในจังหวัดยโสธรร้อยเอ็ดและบางส่วนในจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์แล้วนะคะขณะที่จังหวัดเชียงรายนั้นก็เริ่มมีฝนตกหนักมากขึ้นแล้วค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเมื่อพายุวีเซนเต้เคลื่อนเข้ามาใกล้ประเทศไทยมากขึ้นก็ทำให้เมฆฝนนั้นเคลื่อนเข้าสู่ภาคเหนือของไทยมากขึ้นด้วยนะคะคาดว่าในคืนนี้ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักมากและอาจเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันตามมาได้ค่ะ พายุวีเซนเต้นั้นเป็นพายุลูกแรกที่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยในปีนี้แต่รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าจากนี้ไปประเทศไทยยังเสี่ยงที่จะถูกพายุพัดถล่มได้อีกโดยตรงในช่วง 3 เดือนนี้ค่ะ
มีโอกาสได้สูงครับเพราะว่าช่วงเดือนสิงหากันยาตุลาเนี่ยเป็นช่วงฤดูของพายุที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นช่วงสูงสุดเลยที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นโอกาสที่พายุจะเข้ามาในช่วงสิงหากันยาตุลาอาจจะต่อไปถึงครึ่งพฤศจิกา3 เดือนครึ่งเนี่ยโอกาสที่พายุจะเข้ามามีเป็นไปได้สูงซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายไว้แล้วว่ามีโอกาสที่จะมีพายุเข้ามาเนี่ย 1-2 ลูก
ที่ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติมีการเตรียมเฝ้าระวังผลกระทบจากพายุวีเซนเต้อย่างเต็มที่นะคะโดยขณะนี้คาดว่าพายุอาจจะทำให้เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มตามมาได้ในหลายจังหวัดทางภาคเหนือค่ะ
พายุวิเซนเต้เนี่ยขยับเข้ามาอยู่แถบๆนี้ ฝนเนี่ยก็จะมากแถวแถวจังหวัดพวกเหล่านี้ที่จะมีโอกาสเกิดดินโคลนถล่มได้อาทิเช่นจังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ แล้วก็แม่ฮ่องสอนทางด้านนี้นะครับเนี่ยทางด้านตะวันตกจังหวัดตากอย่างนี้เนี่ยนะครับพวกเหล่านี้มีโอกาสเกิดได้เพราะฉะนั้นก็เพื่อความไม่ประมาทอันนี้ก็ต้องระมัดระวังและเตรียมไว้พร้อมนะครับ
ภายใน 2-3 วันนี้นะคะถ้าหากว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุดินโคลนถล่มในจังหวัดใดนะคะศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็จะประกาศเตือนภัยไปยังท้องถิ่นนั้นทันทีค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะยังคงย้ำว่าตั้งแต่คืนนี้ไปจนถึงวันศุกร์นี้นะคะจะยังคงมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือค่ะดังนั้นประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยจึงควรจะเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณ Darin02Uggkara ก็รายงานมาจากกรมอุตุนิยมวิทยา